สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาสอนวิธีการสะท้อนหน้าจอนะครับผม ก็ขั้นตอนแรกครับผมให้กดไปที่เมนูครับ จากนั้นครับให้กดเข้าแอปคำว่า Z-Link ครับผม ก็จากนั้นครับเปลี่ยนโหมดครับผมแอปตัวนี้นะครับจะสามารถสะท้อนหน้าจอก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้ Android Auto หรือว่า CarPlay นะครับ จะเป็นแอปเดียวกันนะครับ ทีนี้แอดมินก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Mirror Link นะครับ จากนั้นครับ ก็แอดมินใช้เป็นมือถือ Android นะครับผม ก็เลือกโหมดครับผม สเต็ปแรกให้สแกนแอปนะครับ ถ้าสแกนแอปเสร็จแล้วแอปจะเป็นตัวนี้นะครับ ให้โหลดแอปมาก่อน ก็แอดมินลองเข้าแอปดูครับ อ่า สเต็ป สเต็ปที่สองครับ ก็คือให้เปิดบลูทูธครับผม แอดมินจะต่อเป็นอ่าระบบไร้สายนะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แอดมินก็จะกดเปิดบลูทูธก่อนครับผม พอเปิดบลูทูธเสร็จปุ๊บให้เชื่อมอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีชื่อว่า New Car Bluetooth นะครับ บี ที ก็แอดมินก็ค้นเจอแล้วนะครับ ก็กดจับคู่นะครับ อ่ารหัสผ่านก็จะเป็น ศูนย์สี่ ตัวนะครับผม ก็ใส่ไปเลยครับ กดตกลงครับ อ่าหลังจากเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็สเต็ปที่สองครับ ให้เปิด Hotspot นะครับผม ก็กดเปิดได้เลยครับ หลังจากที่เปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด Start Screen นะครับผม ก็จะเป็นการเริ่มสะท้อนหน้าจอนะครับ นี่ครับ อ่า เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการสะท้อนหน้าจอนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ